ค่ะทุกคนแทนอยู่ที่หน้าร้านเชงลูกชิ้นปลาเยาวราชนะคะ อยู่ที่ถนนติวานนท์ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสั่งเมนูเด็ดที่แทนทานอยู่ประจำนะคะ เดี๋ยวตามเข้าไปข้างในเลยค่ะ ไปนั่งข้างในดีกว่า ข้างในมีห้องแอร์ด้วยนะคะ ตามมาเลยค่ะ ข้างในก็ได้ <laughs> ค่ะ เมนูเด็ดที่แทนจะมาแนะนำวันนี้นะคะ ก็คือก๋วยเตี๋ยวปลานะคะ แน่อันนี้คือที่แทนสั่งประจำ เส้นปลาเย็นตาโฟค่ะทุกคนจะบอกให้ว่าเครื่องร้านนี้เขาเด็ดนะคะ คือไม่ว่าจะเป็นลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นกุ้งนะคะ เกี๊ยวปลา เดี๋ยวขอชิมนะคะว่าน้ำ รสชาติของน้ำเป็นจริงๆฉันทราบปะละแต่อยากจะมาโชว์ให้เพื่อนดูนะคะ นี่ยังไม่ได้ปรุงเลยนะคะเนี่ยจริงๆเนี่ยแค่น้ำซุปเนี่ยก็เด็ดละแต่ว่าเพื่อเพิ่มความเข้มข้นขอเติมพริกนิดนึงนะคะทุกคน นี่ หรือว่าใครอยากจะกินเปรี้ยวกินหวานก็เติมได้เลยของแทนแค่พริกเนี่ยพริกป่นก็เพียงพอแล้วค่ะ นี่ลูกชิ้นกุ้งค่ะทุกคน ขอบอกว่า ทานก๋วยเตี๋ยวปลาอะไรเนี่ยคือฟินมากๆบะหมี่ยำนี่ทุกคนเห็นไหมคะนี่ หมูเด้ง ชิ้นเบ้อเร่อเลย แล้วก็เครื่องแน่นๆเหมือนเดิม นี่ นะคะ เมนูหนึ่งก็คือ รวมลวกจิ้มค่ะทุกคน นี่มีกากหมูด้วย เดี๋ยวขอชิมลูกชิ้นกุ้งก่อน นี่นะคะ นี่ลูกชิ้นกุ้ง ได้เวลาทานแล้วค่ะ นี่ เส้นปลาเย็นตาโฟนะคะ อร่อยอ่ะ อร่อยมาก ทุกคนดูนี่ ลูกชิ้นปลา อันนี้คือเกี๊ยวปลานะคะ อร่อย ทุกคน จะบอกให้ว่าร้านเนี้ยนะคะ ลูกชิ้นปลา แล้วก็เป็นพวกเกี่ยวกับเครื่องปลาทั้งหลายเนี่ย อร่อยมาก อาจจะมีแป้งนะ แต่แป้งน้อยมากอ่ะ คือทุกชิ้นน่ะอร่อย นี่ หมูเด้ง นี่นะคะ หมูเด้งเขาปรุงรสได้ดีมากเลย อร่อยทุกคน แล้วดูสิ นี่ เส้นบะหมี่ เส้นบะหมี่เล็กๆแบนๆ นี่ ลวกจิ้มอ่ะจะบอกว่าน้ำจิ้มเขาเด็ดมากเลยนะ นี่ น้ำจิ้มซีฟู้ด นี่นะคะ นี่ ฟินมากเลยอ่ะก๋วยเตี๋ยวปลาร้านนี้ อร่อย เนาะ กากหมู หอมมากกากหมูเขาแบบว่า หอมไม่หืน หอมอร่อย จริง จริงๆแทนอิ่มแล้วนะคะ แต่ว่าความอยากยังไม่สิ้นสุดค่ะ แทนสั่งเส้นเล็กแห้งค่ะทุกคน เส้นเล็กแห้งแล้วก็ มี หมูเด้ง เห็นไหม ชิ้นเบ้อเร่อเท่อเลย หมูเด้ง แล้วก็ ลูกชิ้นปลา แล้วก็มีน้ำซุปด้วย อันนี้พี่อ้วนเป็นเจ้าของร้านนะคะ เชงลูกชิ้นปลาเยาวราชนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ร้านนี้เดี๋ยวช่วยแนะนำโปรโมทร้านหน่อยค่ะ
อ้าวทำด้วยใจ
ค่ะ
ลูกค้ามาเหมือนเพื่อนเหมือนญาติเหมือนคนในครอบครัว ยินดีเสมอมายินดีต้อนรับ
ค่ะ ของแทนเนี่ยมาทานน่าจะเกือบ10 ปีแล้วเนาะมาทานร้านพี่อะนานมากแล้วเนาะ
10กว่าปีเกือบ20แล้ว
โอ้หนูเหรอคะ
เพราะว่าพี่เปิดมา24ปีแล้ว
อ๋อโอ้มาทานตั้งแต่แรกๆเลยอะเนาะ
ใช่ใช่
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ยังไงฝากร้านนี้ร้านนี้เปิด
พี่เปิดตั้งแต่9 โมงเช้าถึง2 ทุ่มหยุดทุกวันอาทิตย์จ้ะ
ค่ะ แล้วก็เมื่อกี้เห็นบอกว่าวันเสาร์สิ้นเดือนใช่ไหมคะ
เสาร์สิ้นเดือนคือเสาร์ที่4
ค่ะ
พี่จะหยุด2 วันคือเสาร์อาทิตย์
อ๋อค่ะ
ค่ะ
แล้วที่นี่อยู่ที่ไหนคะ ร้านเนี้ยค่ะ
ติวานนท์25ค่ะข้างแบงก์กสิกรไทย
อ๋อ
ชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวก็เชงลูกชิ้นปลาเยาวราชค่ะ
ค่ะ ค่ะ โอเค แล้วเดี๋ยว
มีอะไรก็โทรมาสอบถามได้เบอร์โทรนะคะ
ค่ะ
083 999 0485 จ้าหรือติดตามเพจน้องเขาก็ได้นะคะ
ค่ะได้ก็คือมา ค่ะได้ค่ะขอบคุณมากนะคะพี่ค่ะแล้วเดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวให้มาทานใหม่แล้วเดี๋ยวเพื่อนๆก็จะมาทานด้วย
จ้ะ ค่ะยินดีค่ะ ยินดีให้บริการค่ะ
ค่ะแล้วเจอกันค่ะค่ะค่ะทุกคนสำหรับใครนะคะที่ชอบทานก๋วยเตี๋ยวปลานะคะแทนแนะนำเลยค่ะร้านนี้นะคะเชงลูกชิ้นปลาเยาวราชนะคะติวานนท์ซอย
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
25 ค่ะร้านนี้เปิดทุกวันนะคะยกเว้นวันอาทิตย์นะคะเปิดตั้งแต่9โมงเช้าถึง2ทุ่มค่ะแล้วก็โอ้ลืมไปเมื่อกี้ถามพนักงานนะคะเขาบอกว่าปิดวันอาทิตย์ก็จริงแต่ว่าวันเสาร์สุดท้ายของเดือนเนี่ยก็ปิดเช่นกันนะคะไม่ต้องมานะคะค่ะในครั้งหน้านะคะแทนจะพาไปกินไปเที่ยวที่ไหน ติดตามต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะบ๊ายบาย